ฟิลเตอร์ตัวใหม่นะจ๊ะ มันเตือนเราว่า น่าจะหมด ก็ก่อนอื่นถอดปลั๊ก ดึงกระป๋องขึ้นมาง่ายๆ ก็ดึงออกมาง่ายๆ แล้วก็หัวอันนี้ เป็นหัว smart chip ก่อนอื่น อาจจะ mark ไว้นิดนึงว่าเราใส่ไปเท่าไหร่ ก็วิธีใช้ก็เอาอันนี้ ตัว eSpring ออกข้างนอก แล้วก็ดึง หมุน หมุนง่ายๆ ถอดประกอบ ก็เป็นห่วงสกรูธรรมดา เราก็ยก จุมจุมจุมไส้กรอง นี่คือตลอด1 ปีที่ใช้มา จะเห็นว่าเป็นสนิม เพราะว่าบ้านนี้ก๊อกน้ำเขาจะค่อนข้างใช้มานานละ10 กว่าปี เพราะงั้นเป็นสนิม อันนี้ของใหม่นะ ไส้กรองใหม่ก็จะขาวใส เทียบกัน โอ้ my god นี่คืออันใหม่ฟิลเตอร์ และนี่คือฟิลเตอร์ที่ใช้มา1 ปี โอ้โห จะเห็นว่าสนิมเลย อันนี้คือน้ำที่ผ่านการกรองมา1 ปี ต้องขอบคุณฟิลเตอร์ที่เขาเป็นเหมือนไตทดแทนให้เรา เปรียบเทียบความดำเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นคนละสีไม่อยากจะคิดเลยถ้าสนิมพวกนี้เข้าไปในร่างกายเราจะเป็นไงเนาะโอชลีก็ตอนนี้ก็ได้ทำการหมุนดึงสีดำอันนี้ออกมาเป็นเหมือนสกรูนะหมุนออก ก็หลักๆก็น้ำจะมีน้ำอยู่นี้ก็เททิ้งก็จะเห็นว่ามีตะกอนดำๆเนาะเดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาใส่อันนี้กันเนาะก็หลักๆก็เหมือนกับว่ากดอันนี้ให้มันดังกลึกนิดนึงแล้วก็หมุน มันจะดังกึกเลยพอตอนหยุดไปไม่ได้ละก็ใส่อันนี้เหมือนเดิม ชึบ พอใส่นี้กดไปกึกก็เอาวงแหวนนี้ใส่ ท่อน้ำ ให้มันไปอยู่ตำแหน่งที่เรามาร์กไว้เมื่อกี้เนาะ เอาส่วนหัว Smart Chip แปะเข้าไป เสียบปลั๊กคืนเหมือนเดิม เอา หมวกเขากลับ ใส่เข้าไป อันเป็นเสร็จพิธีในการ เปลี่ยนไส้กรองแล้วนะครับ ก็คือเสียบปลั๊ก ไฟขึ้นเปิดน้ำ ให้มันวิ่งเข้าไปในเครื่อง เปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่ง มันจะมีลมมีอะไรอยู่พักหนึ่ง ก็ปล่อยให้เขา ล้างฟิลเตอร์หน่อยเพราะมันจะมีสิ่งพวก ผงถ่าน จะเห็นว่าน้ำนี้มันกำลังวิ่งผ่านไส้กรองนะ แล้วก็ตรงกลางไส้กรองเนี่ยจะมีหลอด UV อันนี้เป็นฟิลเตอร์ อันนี้เป็น จำนวนน้ำที่สามารถกรองได้ก็ยังเป็นเราเพิ่งเปลี่ยนเนาะก็เลยเป็น 100% แล้วน้ำกำลังผ่านกรอง แล้วตรงนี้เป็นหลอดฆ่าเชื้อได้ 99.99% ทั้งแบคทีเรียทั้งไวรัสก็ตายเรียบไม่เหลือ โอเค น้ำเริ่มใสกิ้งแล้ว
Well, it's <laughs>